สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับเกษตรก้าวหน้า 5G พ่อน้องพัดนะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมชมแปลงหญ้านะครับ ซึ่งเป็นหญ้าที่เพิ่นเฮ็ดนาหญ้านะครับ แต่ก่อนมันเป็นนาข้าวเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเป็นนาหญ้านะครับ เพิ่นว่าเป็นหญ้าซิกแนล ซิกแนลเลื่อยนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะที่บอกว่า อยู่หม่องนี้เพิ่นปลูกประมาณ เนื้อที่ประมาณน่าสิ 2 ไร่ 3 ไร่นี่แหละครับเนาะ เพิ่นแบ่ง พิกัดอยู่เขตอำเภอขุขันธ์นะครับ อยู่เขตตำบลโคกเพชรเนาะ มาพ้อกับเพิ่นว่าหญิงเหล็กเนาะ หญิงแกร่งนะครับ โดยเพิ่นให้คุณสามีไปหาเฮ็ดงานนะครับ อยู่แถวกรุงเทพฯเนาะ ต่างจังหวัด เพิ่นมาอยู่บ้านยึดอาชีพเกษตรกรรมนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็เอาหญ้ามาปลูกนะครับ ในนาข้าวเนาะ แล้วก็ทุกมื้อนี้สามารถเอาไปเป็นการสร้างรายได้เนาะครับเนาะ คือว่ามีคนมาขอแบ่งนะครับ มาขอแบ่งเอาไปเฮ็ดพันธุ์ เพิ่นก็จำหน่ายในราคากิโล 5 บาท เพิ่นว่ามาตัดเองเนาะ แล้วส่วนสำหรับหญ้านี่นะครับ เพิ่นใช้ระบบการหดน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งบริเวณเขตที่เพิ่นปลูกหญ้านี่นะครับ มันเป็นติดห้วยสำราญนะครับ ห้วยสำราญซึ่งเป็นห้วยสายหลักนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ยาว 300 กว่ากิโลนะครับ ห้วยนี่เนาะ ซึ่งมีต้นห้วยมาจากเทือกเขาพนมดงรักนะครับ แล้วก็ปลายทางอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ไปลงแม่น้ำมูลนะครับ มื้อนี้มากับทีมงานแม่น้องพัดนะครับ แม่น้องพัดเพิ่นก็มา เพิ่นอยากมาเบิ่งนะครับว่านี่คือพื้นที่จริงเนาะ ก็พาทีมงานเพิ่นมานำ นี่ก็หญิงเหล็กจากบ้านสะเหลาสุขเกษมคือกันนะ เพิ่นมาเบิ่งนำนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ฮู้มาโดนแล้วล่ะว่า พื้นที่นี่เพิ่นปลูกหญ้ามาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยมีคนเฮ็ดตามเนาะ
พื้นที่เพิ่นบ่พร้อมกันนะ พื้นที่บ่ติดน้ำ เพิ่นก็เลยบ่
นี่คือเจ้าของเพิ่นโตเป็นๆ นะครับ คุณหยังก็เตือนใจบ่
เตือนใจจ้า
เออ พิกัดอยู่บ้าน เขาเอิ้นว่าบ้านสะเหลาเนาะ
สะเหลาสุขเกษม
เออ สะเหลาสุขเกษม ผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์หญ้าเนาะ เพิ่นก็มีบริการนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นบอกเบอร์โทรเนาะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถาม หรือว่าเพิ่นมีช่องทางเฟซบุ๊กอีหยังมีบ่ มี โอ้ ลงอยู่บ่
มีของแฟน
โอ้ มีของแฟน
จ้ะ
แล้วเบอร์โทรที่ติดต่อบอกเพิ่นเนี่ย เอาเว้าดังๆ
089
เออ
2525 028
ครับ จ้า ติดต่อได้เนาะ สำหรับการเว้าคุยเรื่องวิธีการปลูกเนาะ
จ้า ราคาก็ต่อรอง
เออ ราคาก็ต่อรองได้เพิ่นว่า
บริการส่งก็มี
บริการส่งก็มีค่าส่งพร้อมเนาะ เออ บริการปลูกให้พร้อมบ่ หรือว่าจั่งใด
บ่จ้ะ
แนะนำวิธีการปลูก
จ้า
เออ อัตราส่วนการใช้ต่อไร่ต่องาน
จ้า
สามารถเว้าคุยได้เนาะ เออ ปรึกษาได้ เว้าง่ายๆ
ปรึกษาได้
เออ เพิ่นมีประสบการณ์ ประสบการณ์ปลูกหญ้านี่จักปีแล้ว
ประสบการณ์นี่ปีที่ 3
ปีที่ 3 แล้วพี่น้องนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับว่าหญ้านี่สามารถปลูกได้เป็นหลายปีนะครับ แต่ว่าตามสถิติเพิ่นว่าสามารถปลูกได้เป็น 10 ปีนะครับ เพราะว่าปลูกเทื่อเดียวเนาะ ก็คือว่าถ้าเฮาตัดแล้วก็สามารถที่ใส่ปุ๋ยรดน้ำเนาะ จะว่าช่วงรอบการตัดเพิ่นบอกว่ามันสั้นนะครับ มันบ่คือหญ้าพวกหญ้าที่มีลำต้นใหญ่ พวกหญ้าเนเปีย พวกหญ้าหวานนะครับ ซึ่งอายุในการตัดของเพิ่นนี่สิอยู่รอบบ่ต่ำกว่า 1 เดือน เดือนเคิ่งนะครับ คือว่า 40 45 มื้อ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นบอกว่าประมาณ 20 25 มื้อนี่สามารถที่ตัดได้นะครับ นี่คือระยะที่ประมาณ คันบอกว่าอยู่ประมาณจักมื้อนี่
ประมาณเดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ นี่คือจั่งว่าเป็นช่วงที่บ่ค่อยเต็มน้ำเต็มปุ๋ยปานใดเนาะ
ถ้าน้ำเต็มก็อยู่ประมาณ
เออ เพิ่นบอกว่าอยู่ประมาณบ่เกิน 25 มื้อ
เดือน บ่เกินเดือน
นี่ครับ นี่คือหญ้าอิหยังก็หญ้าในเนาะ
หญ้าซิกแนลหรือ
ซิกแนลหรือในนี่แหละ ให้เบิ่งเอาพี่น้อง เพราะว่าตามที่ผมศึกษามาก็เขาบอกว่าลักษณะมันสิคล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่าหญ้าซิกแนลนี่ ซิกแนลเลื่อยนี่ มันสิรอบของเขาสิยาวกว่าหญ้าในนะครับ แต่ว่าหญ้าในขอมันสิยาวนะครับ แต่ว่าเรื่องลำต้นสีแดงสีขาวนี่ ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาตามนี้นะครับเนาะ ผู้ใดสนใจอยากเปลี่ยนที่นามาเฮ็ดความมั่นคงทางอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงตะเฮานะครับ เพื่อลดต้นทุนให้กับตัวเจ้าของ เพื่อสร้างรายได้นะครับ ก็สามารถเป็นทางเลือกเนาะ ผู้ใดที่มีนา พอแบ่งไปเฮ็ดแปลงหญ้านะครับ สร้างความมั่นคงให้กับสัตว์เลี้ยงตะเฮาเนาะ แล้วก็เป็นทางเลือกสามารถเอาไปขายได้นะ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่เพิ่นบอกไว้ให้เบื้องต้นเนาะครับเนาะ คันมาบ่ถืกจั่งใดก็ติดต่อเกษตรก้าวหน้า 5G พ่อน้องพัดได้นะครับ 097 342 9763 นะครับ เดี๋ยวสิบอกว่าพิกัดอยู่หม่องใด หรือว่ามีโอกาสก็พามาเยี่ยมชมแปลงเพิ่นได้ หรือว่าต้องการเอาไปปลูก ก็สามารถสอบถามได้เนาะ เอาไว้พ้อกันเนาะ รอบต่อไปคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้จบที่แปลงหญ้าซิกแนลเลื่อยนะครับ หรือว่าหญ้าไนส์เพิ่นว่าผสมผสมกันมานะ เป็นทางเลือกทางรอดให้กับพี่น้องเฮา สวัสดีครับ